สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผม All Game Area อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะเอาเทลมาเข้าในโหมด 3v3 นะครับมาทดลองใช้เทลกันเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับตอนนี้อยู่ในโหมด 3v3 นะครับผมหรือว่าโหมด3ต่อ3นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาลองใช้เทลเป็นครั้งแรกนะครับผม เราดับแรกก็ลองยิงธนูก่อนครับเห็นเขาเล่นกันเก่งมากเลยครับโอ้ยโดน mage สอยครับ โอ้โห mage tank mage tank ลองยิงดูครับเห็นเขายิงกันเก่งมากครับเราก็ยิงบ้างครับตัวนี้โอ้โห กดมั่วหมดแล้วตอนนี้ ลองยิงดูก่อนนะครับ เห็นเขาเล่นกันดีมากครับ โดนยิงทีนี่โอ้โหแบบ ตายอ่ะโดนยิงทีตายอ่ะ เป็นไง สอยสอยครับสอยเพื่อนมาเพื่อนมานี่ยิ่งมีพลังครับ ยิงไม่ยั้งเดียวธนูเขาเนี่ยแรงมากครับเข้าทุกดอกครับแหม ยิงเป็นเข้าครับโดนเต็มดอกครับ วิ่งไปเอาอะไรครับ สอยครับได้อันติยิงโดนไหมครับโดนครับแหมแต่โดนหรือเปล่าเพราะมองไม่เห็นครับ ตอนนี้ช่วยเพื่อนก่อนครับเพื่อนกำลังมั่วอยู่ข้างล่างครับยิงไปครับเรียบร้อยโดนอะไรครับเมื่อกี้ มองไม่ทันเลยทีเดียวครับวิ่งไปเอารองเท้าก่อนครับรู้สึกว่าจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วครับวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ยิงเข้าไปครับเข้าป้อมไปเลยครับยิงเข้าไปยิงยิงครับยิงอย่างเดียวมีหน้าที่ยิงก็ยิงครับ คันธนูมันสวยมันสีม่วงๆครับยิงเข้าไป ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มจริงๆครับไม่ออกมาเลยครับโอ้โหเราก็ มั่วอยู่ข้างล่างครับแต่ carry เนี่ยครับ ยิงเข้าไปตัวอะไรไม่รู้ครับเนี่ย เอะอะสองครับสองครับสองได้ไปเลยครับโอ้โหเทลเรานี่ แม่คันธนูเขานี่แรงมากเลยนะครับ ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไปโอ้โหยิงเข้าไปแล้วได้ไหมครับ ได้ไหมจะเข้าป้อมแล้ว อีกนิดเดียวโดนอะไรครับเนี่ย อะไรยิงมาไม่รู้ครับแต่เราไม่ถอยครับเราบ้าพลังเพราะว่าตัวเราเป็นตัวใหม่ครับ ช่วงนี้ช่วงลองของครับเราต้องลองเดินดูนะว่ามันจะอึดไหมครับ รู้สึกว่าเพื่อนชักจะลำบากแล้วครับตอนนี้ฟาร์มเราก็ฟาร์มจริงๆครับไม่ออกมาเลยครับผม ออกมาตอนนี้เพื่อนจะตายหมดแล้วครับจะรอดไหมครับ ทันไหมตัวอะไรวิ่งตามครับ แม่น่ารักจริงๆครับจะวิ่งเข้ามาในป้อมก็เสร็จเลยครับผมอย่างนี้ อ้าวเพื่อนเราไปไหนหมดแล้วครับ ไปเกิดใหม่กันหมดแล้วครับแต่เรายังอยู่ครับตอนนี้โอ้โห สุดดีจริงๆครับตัวนี้ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด 3v3 นะครับภาพมันอาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับผมมันไม่เหมือนกับโหมดจัดอันดับหรือว่าโหมด 5v5 นะครับผม อันนี้เป็นโหมดแบบมาลองของครับโอ้โห โมไปตายเลยครับผม เอาใหม่ครับก็อันติมาแล้วครับยิงเข้าไปเมื่อกี้โดนหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ขอให้ได้ยิงครับผมตอนนี้
โอ้โหยิงเข้าไปครับ
แหมพลทหารน้อยมาแล้วยิงเข้าไปตัวอะไรไม่รู้ครับเดินมาน่ารักมากกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกตัวอะไรไม่รู้ครับ ยิงเข้าไปก่อนอยู่กับ carry ครับ2คนครับ ตอนนี้ฟาร์มยังหนุกหนานกับการล่าป่าล่าสัตว์อยู่ครับผมโอ้โหทำเป็นเมาคีล่าสัตว์ไปได้ครับผม ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปจะถึงป้อมอยู่แล้วครับฟาร์มยังไม่มาเลยครับโอ้โห ตอนนี้เราส่องอย่างเดียวครับส่องครับเราเข้ามาถึงแล้วน่าจะไม่มีปัญหาครับ น่าจะไม่มีปัญหาเรียบร้อยครับโอ้โห ฟาร์มเราไม่มาจริงครับ <laughs> ติดใจครับตอนนี้เรามาเข้ากันต่อครับในเกมที่2ในโหมด 3v3 นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองซ้ำอีกรอบนึงครับกับเทลนั่นเองนะครับเป็นไงครับแหมคันธนูเธอนี่ไม่ธรรมดาจริงครับ ติดลมครับตอนนี้ ติดใจเธอเขาแล้วครับเดี๋ยวลองอีกทีครับจะดูซิว่าเมื่อกี้ฟลุกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเกมนี้เราจะลองเล่นซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ดูซิว่าเมื่อกี้นี่มันเป็นโชคชะตาหรือว่าเป็นที่ฝีมือกันแน่นะครับครั้งนี้นะครับเราก็เปลี่ยนมาอยู่ทางด้านขวานะครับผมเกมแรกเราอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเกมนี้เราอยู่ทางด้านขวา เรามาลองอยู่กับฟาร์มบ้างครับต้มอยู่ในป่าแล้วก็ใส่เข้าไปครับยิงครับ ยิงเข้าไปครับโอ้โหตัวอะไรไม่รู้ครับวิ่งมาเร็วมากครับ ตัวอะไรแฟดหรือเปล่าครับโอ้โหมาแล้วครับมาหมดแล้วครับตอนนี้ทันไหมครับ ทันเพื่อนมาแล้วครับโอ้เพื่อนมาแล้วครับคึกคึกครับตอนนี้เพื่อนคึกมากครับโอ้โห โอ้โห ผมจะไม่ทันแล้วเนี่ยถอยไม่ทันแล้วเรียบร้อยเลยครับผมแหม จะส่องเราอย่างเดียวเลยครับผม ต้องห่วงครับเทลเขามีธนูครับ เกิดใหม่เขามายิงต่อครับตอนนี้เคลียร์เลนให้เพื่อนก่อนครับเพื่อนยังไม่มาครับผมโห เพื่อนมาแล้วครับเพื่อนมาปุ๊บจะมีพลังทันทีครับตัวอะไรครับแทงครับแทง support แทงถอยครับไม่ทันนะครับนี้ ไม่นึกว่าโดนซะแล้วผม เดินหน้ายิงต่อครับ แทงไปไหนครับโอ้โหโดนแทงซวกไส้แตกเลยครับผมกี้ แม่ เอาฟาร์มครับฟาร์มว่าไงครับไม่ทันโดนเนี่ย โอ้โหตายไปชิบหายเลยครับผมแม่โดนเลยคาป้อมเลยเมื่อกี้ไม่น่าเลยครับยกมาปุ๊บโดนเลยผม แม่ เดี๋ยววิ่งเข้าไปในป่านะฮะ วิ่งไป เก็บรองเท้านั่นเองรองเท้าใครทำตกไปไม่รู้ครับผมแต่เราไปเก็บมาแล้วครับ ไหนครับมั่วกับเพื่อนครับตอนนี้ยิงเข้าไปก่อนครับ ถ้าเพื่อนเข้าเราก็ลุยครับผมโอ้เราไม่มีถอยอยู่แล้วครับยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับศัตรูต้องถอยนะครับไม่ทันแล้วเพื่อนก็มัวแต่ฟาร์มอยู่ครับ ฟาร์มอีกแล้วครับมาเคลียร์เลนกลางดีกว่าครับตอนนี้ เพื่อนไปไหนหมดแล้วครับโดนเข้ามาในป้อมแม่ดีครับเราถอยทันครับ ตอนนี้ธนูเรายังไม่ทำงานเต็มที่นะครับของยังออกมาไม่หมดแต่เรามาแอบเก็บย้อนก่อนย้อนได้ไหมครับย้อนหนีไปแล้วแฟดมาแทนครับโอ้โหนี่แฟดโอ้โหแฟดเกือบเก็บเทลแล้วครับเมื่อกี้เอาเพื่อนเราครับคุกวงในอยู่ตอนนี้ครับมาแล้วครับต้องไปช่วยเพื่อนแล้วต้องไปช่วยเพื่อนแล้วต้องไปช่วยเพื่อนแล้ว เพื่อนเราถอยครับเก็บ HP แล้วก็ยิงเข้าไปครับเอาแฟดเข้ามาทำไมครับเรียบร้อยนี่แฟดเข้ามาเก็บเทลในป่าในป้อมเลยเนี่ย ยิงครับยิงยิงครับยิงโอ้โหย้อนถอยแต่แฟดมาอีกแล้วแฟดมายุ่งอีกแล้วฟาร์มช่วยด้วยครับวิ่งมาหาฟาร์มครับฟาร์มว่าไงครับฟาร์มบอกไม่สนครับขอตีฟาร์มพอ โอ้โหตายเลยครับฟาร์มเรา ไม่ช่วยเทลเลยครับใจร้ายมากเลย ต่อไปครับซุ่มอยู่ในป่าครับตอนนี้สองครับมาเลยครับสองครับใครเดินมาทะเลอะทะลาไม่ระมัดระวังแล้วยิงครับ ด้วยธนูของเรานั่นเองครับสองครับเล็งครับต้องออกตัวแล้วครับว่าหัดใช้เทลนะครับรอบที่สองนั่นเองครับ เห็นเขาใช้กันดีมากครับเราก็เลยอยากเล่นเก่งบ้างนะครับ ธนูเขายิงทีนี่ถ้าโดนไปนี่คือเลือดหมดอย่างไวเลย โหถ้าเดินไปกับแท้งดีๆนี่ถ้าเกิดได้แท้งดีๆนี่เดินไปนี่ ยังไงก็ได้คิวแน่นอนครับ เพราะว่าธนูเขานี่เข้าทุกดอกนี่แฟดมาอีกแล้ว ไวจริงๆโอ้โหแฟด สมชื่อจริงอะแฟดอะไวมาก ถอยไม่ทันเลยเอาครับเราตอนนี้เราเข้าป้อมแล้วนะครับ จะได้ป้อมนะครับจะได้ป้อมแรกนะครับเรียบร้อยครับได้ป้อมแรกครับย้อนครับเป็นยืนปักหลักครับย้อนครับยืนปักหลักมาอีกแล้วแฟดตีดิครับผมเพื่อนไปไหนหมดแล้วโอ้แฟดหมุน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 ของไม่มาครับของยังไม่ออกครับมาแล้วยิงครับยิงหนีแฟดไม่ออกครับหนีแฟดไม่ออกครับฟาร์มต้องช่วยแล้วครับตอนนี้หนีแฟดไม่ออกครับ
ช่วยด้วยครับตอนนี้โอ้โห
วิ่งไปครับช่วยเพื่อนครับสอยแฟดกันก่อนสอยแฟดกันก่อนโอ้โห ยิงแฟดได้ครับรู้สึกมีพลังและมีความมั่นใจมากขึ้นครับตอนนี้เก็บทหารน้อยก่อนครับเดินมั่วมาแล้วครับผมนี่บอททั้งนั้นเลย ยิงเคลียร์เลนยิงเคลียร์เลนโอ้โหตอนนี้เพื่อน คึกคืนมากแล้วครับตอนนี้เราก็จะเข้าป้อมในเลยนะครับผม ปล่อยฟาร์มเขาคึกคืนกับการ ล่าสัตว์ไปครับผมตอนนี้เราก็ สอยแล้วตีป้อมแล้วตอนนี้จะตีป้อมแล้ว เราจะไม่ยืดเยื้อครับเราจะเก็บป้อมทันที มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับแฟดเอาเยอะแฟดจะเก็บให้ได้เลยครับโอ้โหแฟดจะเก็บเทลให้ได้ แฟดจะเก็บโอ้โหจะเหลือแล้วครับผมแม่ มาต่อกันเลยครับเดี๋ยวจะเดินเข้าป้อมแล้วฮะ เราจะดันป้อมให้สำเร็จเลยฮะตอนนี้ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปที่ไหนได้เกมพลิกครับศัตรูกลับมาที่ป้อมเราครับ เราต้องรับก่อนแล้วครับตอนนี้ ยิงเข้าไปครับยิงหนีไปไหนครับโบ 3-1จะเหลือแล้วครับยิงดิครับยิงครับ เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหตอนนี้เปลี่ยนของครับใช้เป็นตัวดูดเลือดนะครับยิงปุ๊บนี่เลือดขึ้นพวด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 เลยนะครับเห็นไหม ต้องเปลี่ยนของนิดนึงครับตอนนี้ไปแล้วย้อนไม่เหลือครับแหมฟาร์มเราโหดมากครับ แหมตอนนี้เทลเราเปลี่ยนของไปนี่เป็นดูดเลือดนะฮะ พอยิงนี่เลือดขึ้นพวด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 เลยครับแหมดีจริงๆของเขาเนี่ย เอาไปไหนครับผมลุยต่อเลยครับผม เดี๋ยวเข้าป้อมนะครับตอนนี้ ไม่ช้าทีครับยิงเข้าไปครับ เอาอีกแล้วแฟดมาอีกแล้วครับแฟดนี่ไม่รู้แค้นเทลยังไงครับ อาจจะเก็บเทลให้ได้เลยครับ แหม ดูนะฮะเลือดขึ้นพวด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 เลยครับโอ้โห ตั้งแต่เปลี่ยนเลือดมา แหม ดูดเลือดดีจริงๆครับเรียบร้อยครับโอ้โห มา นี่ถ้าได้เทลเล่นดีๆอย่างนี้เนี่ยผมว่าแหมน่าจะมันน่าดูเดี๋ยวเอาไปจัดอันดับดูนะครับเดี๋ยวจะลองเอาเทลจัดอันดับดูเข้าไปแล้วครับ เรียบร้อยครับโอ้โห ได้2ป้อมติดครับแหมเทล2เกมติดๆเลยนะครับ victory สำหรับเกม 3v3 นะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับโอเคครับก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับก็ฝากคลิปถัดไปด้วยนะครับอย่าลืมดูคลิปอื่นๆนะครับมีเกมเยอะมากเลยนะครับในช่องเกม All Game Area ของเรานั่นเองนะครับขอบคุณมากๆครับผม